ปลายทางที่ฝัน จะกลับได้ไหมถ้าเดินต่อไปยากเย็นขนาดนั้น
ไปเดินเล่นข้างนอกปะ ใส่รองเท้า
ยังถามใจตลอดชีวิตนั้นจะในสิ่งที่คิดหรือมันจะเป็นอะไรที่ผิด
ยืมรองเท้ามัน
และฉันเองที่หลงทาง ชีวิตมันต้องเดินตามหาความฝัน หกล้มคลุกคลานเท่าไร มันจะไปจบที่ตรงไหนนอนนี่ไหมนอนตรงนี้ได้ไหม ไป
ดูเสียงดิ
ให้ถึง ที่สุดถ้ามันจะไม่คุ้ม ดีที่ยังได้จดจำว่าครั้งหนึ่งเคยก้าวไปและคนที่เชื่อในความฝันจะเหน็ดเหนื่อยก็ยังต้องเดิน ต่อไป นอนนี่เหอะ
ยาทิ่มตก
นอนนี่เหอะ
กล้าว่าเรากล้าอยู่แล้ว
เรากล้าอยู่แล้วกลัวอะไร มีกฎ
เรากลัวอะไร
เขาห้ามนอนข้างนอก
ใครกลัว
ไปรีบเข้าเนอะ <laughs> รอเลย ดีนะอยู่ข้างนอกแล้วว่ารู้สึกดี อุ่นอะรู้แค่ว่าอุ่นอะ
เบาแอร์แป๊บ
เออ กดดีเนี่ย
เฮ้ย อย่าเดี๋ยวมีคนมาขโมยจากมือไป
เล่นอะไรเนี่ย
ให้เราห่วงจริงตอนนี้ห่วงรีโมท เราไม่ต้องการให้พี่เขาเอารีโมทไปคืน
เธอกลัวผีไหม
กลัวดิใครก็ แต่ถามว่าแต่เรา
เราอะแต่ก่อนเราไม่กลัวเว้ย
ไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่
เราไม่กลัวเว้ย อยู่ที่เนี่ยเราไม่กลัวเว้ยเพราะมันรู้สึกแปลกเว้ย
แต่เรา
มันเหมือนมีพลังงานบางอย่างรอบกายเราเว้ย
ว่าเป็นพี่ตากล้องมากกว่า
<laughs> ที่จริงคนมาที่เนี่ยบอกว่าเจอผีหรือเปล่า
เราว่าไม่เจอพี่ตากล้องไงเสียงเนี่ย
เนี่ย
ที่เสียงแปลกๆตอนกลางคืน อ๋อพี่ตากล้อง <laughs> เขากล
<laughs> เอาอีกยังอีกยังเล่นอีก
เนี่ยคือจริงที่บางคนบอก มีเจอแต่เราที่เราเจอเราก็เชื่อนะ ว่าแบบ แต่เราก็ไม่ได้กลัวขนาดนั้นเห็นป่ะเราก็ยังนอนอยู่พลาซ่าเราก็ยังแบบ ไม่ได้หลอนอะไรขนาดนั้น
อืม อืม ออกมาคุยกันไหมล่ะ
โอ้ยเดินทางลำบากจังเลย
ขลุกคลักขลุกคลัก
ดูเดินทางลำบาก ไม่มีไฟไม่มีดาวเลย หรือว่ามีวะ
คืนที่ดาวเต็มฟ้าเนี่ยเต็มเลยเนี่ย
แมลงไหม กลัวมันตกใส่ตามากเลย
ดาวมันบินได้เว้ยเดี๋ยวนี้ดาวมันแบบใกล้เรามากขึ้นเนาะ
เฮ้ยแต่ว่าถ้าแบบเอามือบังสปอตไลท์ไว้อะมันจะเห็นเลยปะ
รู้สึกว่าดาวมันใกล้เรามากขึ้นดูดิ
แมลงไหมขอร้องเถอะ
แล้วมันก็ขยับไปขยับมาเนี่ยไม่มี sense of humor เลย
ขอภาษาไทยนะคะ
รำคาญ คิดแต่ไทยไม่ออก
translate ด้วยค่ะจินตนาการไหม
ทันจะโพสไหมเปลี่ยนคีย์ไหม
<laughs>
<laughs> เฮ้ย เธอ
เออไม่เคยเห็นเนี่ยดิ
อะไรอะ
มันแรงไง
แรงอะไรวะ แรงอะไรครับ
แรงมาก
เอาไป
ไม่รู้หรอกแมลงมัน
เอาไป นี่ ดูดิ มันใกล้เรามากเกินไปละ
อะไรเป็นสิ่งมีชีวิตที่เยอะที่สุดในโลกหรือเปล่า
คน เยอะที่สุดในโลก
ถามจริง
ความเยอะไง
ที่ดูอันนี้วน
เนี่ยคืออะไรอะตอบทีดิ
แมลงเป็นสิ่งมีชีวิตที่เยอะที่สุดในโลกเว้ย
เราก็รู้ว่าอันนั้นอะ
ไม่รู้เพื่อเธอไม่รู้เว้ย
เนี่ยเราเห็นดาวเว้ย มันเกี่ยวเหรอว่ามีสปอตไลท์กับไม่มีอะฮะ
เกี่ยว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 
จริงเหรอ
เกี่ยว
เราอยากเห็นดาวเราอยากเห็นพระจันทร์อะ
เนี่ย ไม่เอาจะบอกว่าต่างจังหวัด
เฮ้ยเฮ้ย
เห็นดาวเยอะกว่า
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะ
ให้แมงมุมไง
เฮ้ย ใช่เหรอ
เออ มันพ่นใหญ่เหมือนสไปเดอร์แมน
เฮ้ยแล้วมันอยู่บนแล้วมันตอนนี้มันอยู่ไหนไม่เข้าใจ
ไม่มี
เนี่ยเธอดูดิ
ก็ใหญ่มันไอ้นี่ไงใหญ่มัน
มันขยับได้ยังไงล่ะ
ก็ลมไหมอากาศไหมมันลอยอยู่ในอากาศไหมมันเบาไหมคิดดิ
เอาจริงๆ
เออมันเบา
เกิดมาไม่เคยเห็นแรง
มันก็ลอยนะ ถามจริง
เคยเห็นแต่มันติดอย่างเงี้ย เนี่ยเอาอีกแล้ว
แค่มาลองตรงเนี้ย5
ชิม
นาทีทุกอย่างมันดูแปลกใหม่สำหรับเธอไปหมดเลย
ใช่ เรารู้มีความสุขนะ
<laughs>
เรารู้ไม่เครียดแล้วอยู่ตรงเนี้ย
แล้วว่าเธอดูโง่ ฮัลโหล ฮัลโหลแม่ เออโอเคโอเค ซีวดีฮอ
แม่บอกว่าอะไรหรอ
ถ้าบอกว่า
แม่บอกว่าอะไรเอาใหม่คุยกับแม่ใหม่
เอ็มไม่ค่อยสบายเอ็ม
คุยกับแม่ใหม่คุยกับแม่ใหม่ฮัลโหล
Hello
ฮัลโหลน้ำลูก
ยา
นั่นแหละก็ตามนั้นแหละลูก
ยา
โอเคเข้าใจนะลูก
no
เนี่ยเป็นซะอย่างเงี้ยแม่พูดแล้วไม่ฟังคุณแม่น้ำค่ะเอ็มพยายามบอกน้ำแล้วแต่น้ำไม่ฟังค่ะน้ำดื้อค่ะ
ไม่
บอกให้น้ำนอนเร็วๆน้ำก็ไม่ยอมนอนค่ะคุณแม่
ขนาดอยู่ข้างนอกยังมีไอเย็นจากแอร์เลย
เออปิดแอร์ดีบอกให้ปิดแอร์นานแล้วนะน้ำ
บ้าเอ้ย เกลียดแอร์ แล้วมันจะทำให้เราอะ
ไม่เกลียดคุณแอร์ เฮ้ย
ไปเลยแหละ มันจะทำให้เราติดนิสัยออกไปข้างนอกเราจะ อยากอยู่ที่อยู่ในแอร์ตลอดเวลา
ทำไม
เพราะเราอยู่ในแอร์ตลอดเวลา
อ๋อเออใช่ใช่ sit up กันไหม
ไม่
เธอกินเค้กเข้าไปนะ เธอกินเค้กแล้วกินข้าวนะเว้ย
แล้ว
ถ้าคุณจะ sit up เว้ย
เพื่อ
เนี่ยที่ว่าจะไม่ได้ไม่มีสิ่งนี้ไง เนี่ย
เราโอเคหุ่นเราแล้วเว้ย
แต่คนอื่นเนี่ยทั้งประเทศเขาอาจจะไม่โอเค
เอาช่างเขาเรื่องของเรา
เนี่ยเธอไม่คิดถึงใจคนอื่นไง
เดี๋ยวเจ้าคนใจคนอื่นมาใจใส่ใจเราทำไม
นี่
ในขณะที่แบบเราเดือดร้อนอียุงตัวนี้นี่
ฆ่ามันเลยน้ำทำไม
ไม่ได้ คือแม่เรา เพราะเราคือลูกน้ำ
เกี่ยวอะไรกับยุง
ถามยุงเป็นแม่เราไม่รู้หรอกว่าลูกน้ำเป็นลูกยุงอ่ะถามจริง
พอเหอะ
ถามจริงไม่รู้หรอ
รู้
อ่ะมีอะไรบ้าง
อะไร
ยุงคลอดออกมามีอะไรบ้าง
ก็เป็นยุงปะวะ
ยุงคลอดออกมาเป็นยุงโคตรเชื่อเลยเว้ย โอ้ย
อ้าว ยุงก็มันก็เป็นยุง
อ้าวแล้วลูกน้ำจะเป็นลูกยุงได้ไง
ลูกน้ำก็เป็นลูกยุง พอละไม่พูดละ
ลูกน้ำเป็นลูกยุงป่ะ
เรียนจบมปริญญาตรีแล้วเนี่ยกู พอละไม่
ปริญญาตรีไม่ได้ช่วยอะไรนางเลยครับ
ปริญญาตรีเขาไม่ได้สอนเรื่องลูกน้ำยุงปะวะ
อายุ22เพิ่งรู้ว่าลูกน้ำเป็นลูกยุงครับ พระเจ้า
เรารู้แต่เราแค่ไม่ได้แบบใส่ใจว่าลูกน้ำเป็นลูกยุงเว้ย
แล้วมันมีอีกตัวหนึ่ง
มันไม่มี
มันไม่มีแล้วด้วยงานไม่มีแล้วด้วยก็มาค่ะ รู้ไหม
พอแล้ว
ยุงออกลูกเป็นตัวหรือออกลูกเป็นไข่
ออกลูกเป็น ช่างมันเถอะช่างยุงเถอะ
คุณพระคุณเจ้าช่วย คุณปล่อยให้เขาจบปริญญาตรีมาได้ยังไงคะ
ยอม
มหาวิทยาลัยกรุณาเคลียร์ด้วย
เฮ้ยอายเขาอายเขา
จริงๆครับ
ออกลูกเป็นอะไรวะเนี่ยงงเลย
ยุงออกลูกเป็นอะไรเนี่ยยังไม่รู้อ่ะ
เอาก็มัน
22แล้วอ่ะมันใช่
เรียนตอนเด็กๆจำไม่ได้
เฮ้ยมันเป็นสิ่งที่แบบ
หมาออกลูกเป็นตัว
หมาออกลูกเป็นตัว
เห็นปะ
อ่ะ
แมวออกลูกเป็นตัว
หมาออกลูกเป็นตัว
อะไรอีก
โลมาออกลูกเป็นตัวหรือออกลูกเป็นไข่
ยากละคราวเนี้ย โลมามีลูกเดี๋ยวนะปลาโลมาเวลามีลูกมันออกลูกเป็นอะไรวะ
โลมาโลมาเป็นอะไร
เป็นเราเป็นสัตว์น้ำ อ่ะ
แค่วันนั้น
โลมาเป็นปลา
โลมาเป็นปลา โลมาเป็นปลา
โลมาไม่เป็นปลาชิบหายละชิบหายละ
<laughs> โลมาเป็นปลา
ปลาโลมาไง
ไม่ใช่ไง
โลมาเป็นอะไร
โลมาเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม
เอ้า
โลมาไม่ใช่ปลา
ใช่เหรอ โลมาแล้วทำไมเขาเรียกปลาโลมาวะเนี่ยทำเด็กงงเนี่ยก็ไปเรียกมันปลาโลมาปลาโลมาคนก็จะไปรู้ไหมว่ามันไม่ใช่
ก็เนี่ย ใค รเขาเรียกปลาโลมามีแต่คนไทยเรียกปลาโลมา
โลมา
เขาเรียกกันโลมา dolphin
dolphin อ้าว ดอลฟินไม่ถูกอีก
เรา เออ
แฟนเพื่อนเราชื่อโลมารู้ป่ะ เอ้า
ไม่ถามว่าเขาเป็นปลาป่ะ
เพื่อนสนิทเราเลย
เออ
แฟนเขาชื่อโลมาเขาบอกเขาเป็นปลาโลมาเว้ย ปลาโลมาเว้ยจริงๆ
เขาจบมาจากที่เดียวเธอใช่ไหม
เร็วจริงๆ
เราก็ต้องจัดการมันในสนะ
เขาชื่ออินสตาแกรมปลาโลมาแสดงว่าเขาเป็นปลาเว้ย
ลงมาไม่ใช่ปลาใครก็ได้จับป้าคนนี้ไปเรียนหนังสืออีกรอบหนึ่งได้ไหม
ลิงออกลูกไปเลยลิงออกลูกไปเลย
ยุง ยุง ลิงก็ออกลูกเป็นตัวดิเดี๋ยว
เห็นไหม ก็ใช่ไง
ใครเดี๋ยวถามจริงว่าคิดว่าลิงออกลูกเป็นไข่ป่ะ
เปล่าก็ถามตรงนี้ ใครจะคิดว่าลิงออกลูกเป็นไข่วะบ้าเหรอ
มีลิงพันธุ์หนึ่งออกลูกเป็นไข่ไหม
ไม่มีเว้ย
ถามจริงไม่รู้จริงหรอ
ฮะ <laughs> ยายดีนะ
เนี่ยมันอย่างเงี้ยเอ็มมันหลอกมันก็ไปเรื่อยอ่ะโอ้ ลิงบ้าอะไรออกลูกเป็นไข่
เออก็ใช่ไงเห็นปะ
ถามจริง
มาลิงพันนงพันหนึ่งอะไรบ้าหรือเปล่า เคยเห็นคลิปที่กินลิงปะ
สมองอ่ะ ยังไม่เคยเลยแต่รู้สึกว่า อยากลองดูสักครั้ง
อยากลองกินอะหรอเร็วจริงๆคนอย่างนี้นะ
รู้แค่ว่าวิธีแบบ ต้องแบบกระเทาะเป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 าะ
ทำอย่างเงี้ยไม่รู้ แต่กินสมองน้ำเข้าไปก็คง ไม่ใช่อะไรหรอก
ฉลาดมาก แต่เปาะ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  ก็เปิดสมองเลย เราอยากเห็นเราอยากรู้ อยากรู้อะ
ว่าอะไร
ลักษณะมันเป็นยังไงแต่รู้แค่ว่าเรียนมาก็คือมันแบบมันจะงงงมันจะแบบเออ
ลิงอะเหรอ <sighs> ลองไหมล่ะ
คือมัน ยังไงล่ะ เรื่องแบบนี้มันสนุกดีนะเหมือนที่เราเคยเล่าเรื่องบอกว่าตัดหัวคนแล้วยังไม่ตายเออมันเป็นอะไรที่แบบ
อยากให้เธอลองเหมือนกันเว้ย
จริงๆแล้วแบบอันนี้สั่งอันนี้อันนี้ทำ อันนี้หยุด ก็ตาย ที่จะดูว่าอะไรอะไรสำคัญกว่ากัน
ก็หนังสือไม่เคยเขียนไว้ว่าสมองกับหัวใจอะไรสำคัญ <coughs> หนังสือเรื่องนึงเขียนแม่เราเคยอ่านตอนเด็กให้เราฟัง
แล้วตกลงเขาสรุปว่าอะไรสำคัญกว่า
สมอง
เพราะสมองสั่งให้หัวใจทำงานถ้าสมองไม่สั่งหัวใจก็ไม่ทำงาน
ใช่
เราอะเราก็แบบเหมือนเคยดูหนังเรื่องที่มันแบบเอาแต่สมองไปพัฒนา
อืม
อืมแล้วก็ไม่มีร่างกายเว้ย เข้าใจป่ะมีแต่สมองอะแล้วก็จูนเข้าเครื่องอะแล้วก็ แบบคิดออกมาอะไรอย่างเงี้ยเออ
อืมทำนู่นทำนี่ไง เออชอบหนังสือแบบโคลนนิ่งอะไรอย่างเงี้ยสนุกเนาะ <coughs> แล้วว่ามันต้องโคลนได้เว้ยวันหนึ่ง
มันโคลนได้นานแล้วเว้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่แบบนั้นหมายถึงว่าโคลนออกมาเลยอ่ะแบบ
มันโคลนได้แล้วแต่มันผิดกฎหมาย
ใช่แบบว่าทำให้มันมีจริงๆแบบโคลนเราออกมาอีกคนอย่างเงี้ย
มันผิดกฎหมาย กลัวปะวะแต่ถามว่าแต่เรา
เราอะแต่ก่อนเราไม่กลัวเว้ย
ไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่
เราไม่กลัวเว้ย
อืม
อยู่ที่เนี่ยเราไม่กลัวเว้ยเพราะมันรู้สึกแปลกเว้ย
<laughs> แต่เรา
มันเหมือนมีพลังงานบางอย่างรอบกายเราเว้ย
ว่าเป็นพี่ตากล้องมากกว่า
<laughs> จริงๆคนมาที่เนี่ยบอกว่าเจอผีหรือเปล่า
เจอเราว่าไม่เจอพี่ตากล้องไงเสียงเนี่ย
เนี่ย
ที่เสียงแปลกๆตอนกลางคืน อ๋อพี่ตากล้อง <laughs> เขากลน
<laughs> เอาอีกยังอีกยังเล่นอีก
<laughs> เนี่ยคือจริงที่คนบอก มีเจอแต่เราที่เราเจอเราก็เชื่อนะ ว่าแบบ แต่เราก็ไม่ได้กลัวขนาดนั้นเห็นป่ะเราก็ยังนอนอยู่พลาซ่าเราก็ยังแบบ ไม่ได้หลอนอะไรขนาดนั้น
อืม อืม ออกมาคุยกันไหมล่ะ
โอ้ยเดินทางลำบากจัง
คนดาราอย่างเงี้ยมันมี10 คนอย่างเงี้ยไปเลย
เพื่อ
เพื่อ
รับงาน
<laughs> ไม่ใช่ ไม่คือคนแบบสมมติว่าคนที่แบบดีๆแบบหน้าตาดีหรือแบบรูปร่างดีอะไรเงี้ยมันก็จะสืบพันธุ์ดี
<laughs> แล้วก็สเปิร์มเขามาเลยไม่ดีกว่าไหมก็มันก็มีธนาคารสเปิร์มไหม
<laughs> ไม่มันไม่เหมือนกันเว้ย
มันไม่เหมือนกันยังไงวะ มีความสุขกับที่มีแฟนมีหน้าตาเหมือนกับแฟนคนหนึ่ง
ไม่ใช่ไม่ใช่อย่างนั้นแต่ว่าหมายถึงว่ามันก็เหมือนแฝดปะ มันก็เหมือนแฝดอะ
ไม่เคยมีแฟนเป็นแฟนแล้วเราก็รู้สึกว่าเราไม่โอเคด้วยนะ
ทำไม งงเหรอ <laughs> เธอจำได้อยู่แล้วขนาดเป็นเพื่อนเพื่อนเป็นแฝดก็จำได้แฟนก็จำได้อยู่แล้วแฟน เราอยากมีลูกแฝด แบบผู้ชาย
หนักหนาสาหัส
ทำไม
อุ้ย ใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่ม แม่เราบอกว่าท้องเราคนเดียว ท้องเราท้องน้องเราเวลาเดินไปไหนมาไหนคนคิดว่ากำลังจะคลอดแล้วแบบอ๋ออ๋ออ๋อแล้วทุกคนวิ่งเข้ามาช่วย
หนักใจยังหนักท้องอีก
มันแบบ
โอ้
น้องเรา3 โล 8
จริงเหรอ
เออเรา
เธอ
3 โล 4หรือ3 โล 6ไม่รู้อะ เยอะอะ ผ่าทั้งสองคนเลย
เราก็ผ่า
เท่าไหร่
2 โล 9
เปลือ เปลือ
อะไร
2 โล 9ผ่าเปลือ
คืออย่างนี้มีเรื่องเล่าเว้ย <coughs> คือแม่เราเว้ยคือเหมือนกับว่ารู้จักกับหมอคนนี้ใช่ปะไม่ได้รู้จักหรอกก็คือจะคือตรวจกับหมอคนนี้
อ่า
แล้วจริงๆแล้วอะเราอะเกิดปลายเดือนกันยาเว้ย
อืม
แต่หมออะจะไปเมืองนอก
<laughs>
หมอเลยบอกว่าพาเลยเพราะว่าเขาจะได้อยู่ผ่าไงเราก็เลยได้เกิดวันที่18เว้ยจริงๆเราจะเกิดปลายเดือนเว้ย
อ่า อืม
นั่นแหละ
แม่เราก็บอกว่าแม่เราดูไว้ให้เราให้เกิดวันที่10เว้ย แม่บอกว่า
เกิดก่อนเนาะ
ดันมาก่อนเออ แม่บอกว่าตอนคลอดอะโคตรหาลงมาฉี่ตอนกลางคืนเว้ย แล้วก็จะคลอดแบบลงบันไดมา แล้วก็อยู่ตรงนั้นอะตั้งแต่ตี 4เกือบตี 5โวยวายเรียกพ่อ พ่อหลับโคตรลึกอะ คือ7 โมงอ่ะพ่อตื่น <laughs> 8 โมงอ่ะ
แล้วหายไปแม่หายไงหรอ
แม่ก็ยังอยู่อย่างนั้นอะโวยวายจะคลอดอ่ะ ตั้งแต่ตี 5จน8 โมงพ่อตื่นมาตื่นเป็นปกติของพ่ออะตื่นเวลาตื่นนะเดินลงมา
อืม
นั่งทำอะไรข้างล่าง
พ่อ เลือกกันตาย
<laughs> บอกว่าจะคลอดอะไร โวยวายโวยวาย
เขาปิดไฟไล่เราใช่ไหม
ไหนไฟอะไร
รู้สึกว่าเขาปิดไฟดวง
ไม่สปอตไลท์ไม่มี
เรายังไม่ง่วงเลยอ่ะพูดจริงเป็นบ้าแล้วเนี่ยอย่านอนตรงนี้ได้ไหมคะ
ขอมุ้งด้วย
เราหลับได้จริงๆนะเว้ย
ขอมุ้ง
เออมี